3 2 1
สบายดี
มื้อนี้ก็อยู่กับช่อง peterzlagerx2 มื้อนี้เฮาก็สิมา
เล่น เล่นลอง skin อากาไททันครับ
ได้ข่าวว่าสกาไททันเป็นปืนที่โคตรโกงสิมาลองเบิ่งว่ามันสิแฮงส่ำใดหั้นนะอยากลองของมันมีมันต้องลองหั้นนะไปเริ่มเกม วี่ไม่มีตี้วี่ไม่มีตี้ มีตี้หนึ่งมีตี้หนึ่งลงมาแล้ว
ไหนปืน
โอ้ไม่มีไททันเลยเว้ยเฮ้ยเฮ้ย skin เฮ้ย ไททันไททันอยากรีวิวเนี่ย
ไหนปืนอยู่ไหน
โอ้จะมารีวิวไททันไททันไม่มีเลย
นี่ไงสกา
ไหนไหนไหน ตัวเราใช่ไหม <laughs> ไหนไหนไหน เอ้าเธอทำไมถึงเห็นอ่ะ
<laughs> อ้อนก่อนเดี๋ยวให้อ้อนก่อน อ้อนก่อนลูก
นี่ครับผมขอหน่อยครับ นี่ไงนี่ไงนี่ไงอ้าว
<laughs>
เอามาดิโอวี ลูกกระสุนละ ออกไปดิออกไปดิ เธอจะยืนบังเราทำไมเนี่ย
ไม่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  เข้าไป โอ้
นั่นแล้ว
อะไรวะ
ได้
โอ้โปทะลุตัวเจมครับ
<coughs> ตอนนี้ก็ได้เป็นประเด็นสกาไททันเรียบร้อยเอาสกกระบอกแล้ววะ จะเต็มเลยไปยังนี่ไททันสกกระบอกทุกคน
ผมเจอโป โปครับเจมผมเจอโปผมสุ่มมาเจอโปทะลุตัวครับ
นี่นะครับทุกคน
หนู
เราสุ่มมาเราเจอเด็กเกรียนนะครับทุกคน
คนคน
ที่ไหนที่ไหน
คนคน
ที่ไหน
คนสิเดี๋ยวมันจะไม่ผสมกันต้องคนก่อน
พามพาม ตลกจังตลกจัง
กี่เฉียบครับกี่เฉียบ
<laughs> เขาว่าจับไททันซอกระบอกโคตรโกงเลยทุกคน
จริงเหรอจริงเหรอ
จริงดิโคตรโกง
มันแล้วแต่ มันแล้วแต่ฝีมืออะเนาะบางคนก็แบบ
เฮ้ยเธอมีคน ดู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  ดูไททันยิงดูไททันยิง มีคนปล่อยเราปล่อยเรา เธอก็อ้อมมันไปดิ
ครับพ่อ
ดูดิโคตรโกงเลยไททันอะ มันอยู่ที่ถังเนี่ยเธอจะวิ่งไปไหนเนี่ย ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
ก็ไม่บอกอะ
ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
ดาวอะไรล่ะไม่เห็นดาวเลย
เฮ้ยโอ้ไททันไม่ได้ยิงเลยโอ้ไททันไม่ได้โซ
โอ้ได้ ครับ
skill เห็นบ่ทุกคนเห็นบ่เห็นบ่ไททันโคตรแห้ง เนียน
บอกเลยว่าโคตรเนียน
เนียนกึบเลยเธอ
ลงทาง
วิ่งตามวิ่งตามโนวันประเทศลาวมา
อะไร เอาวิ่งวิ่งนี่ไม่รู้หรอกว่าเราเป็นคนเห็นปะ
โนวัน ใช่ใช่ใช่ไม่รู้เลย ยิงหัวแตกได้นะ
เนียน
ยิงหัวแตกได้เราจะยิงเธอคนแรกเลย
เนียนบอกเลยว่าเนียนไม่มีใครเห็น
<laughs> เธอมาเก็บของเร็วเธอ เนี่ยที่ระเบิดเนี่ย มาดิ มาเก็บของที่ระเบิดเนี่ย <laughs>
ว้ายว้ายแต่ number one number one จะโกงเราแล้วว่าโหโคนเรามาได้
Number one รู้ทันนะครับน้องๆ
กระเป๋าอยู่ไหนอยากได้กระเป๋าอะกระเป๋าอะกระเป๋า
อยู่ในใจเสมอ
อ่ะ ก็เทพ
ถ้าคิดว่ามีความสุขดี ก็ไปเลย อู้สโคปสองไปดิไปดิ เอ้ไม่ได้แอมเราหรอก <laughs> อะไรเนี่ย
อะไรระเบิดควันอะไรอะไรเราอะอะไร
<laughs>
เราแวงไปเรื่อยเราแวงไปเรื่อยโทษคนอื่นไปเรื่อยเราอะ
ไม่นะไม่นะไม่นะไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะ ไหนเนี่ย
ซ้าย วิ่งมาแล้วเนี่ย
ไหน
<laughs> เหรอควายสบายดีจังเหรอมีข้างเตียงไปควาย <laughs>
อ้าว อ้าวอ้าวอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอเดี๋ยวโดนยิงเราจะไม่ชุบเธอเลยเฮ้ยเธอขึ้นไปทำไมอ่ะฮะเธอขึ้นไปทำไม โอ้ยเธอ
ไม่มีคน
มันยิงใครมันยิงใคร
เจ็บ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  มันอยู่ตรงไหนอะ
มันอยู่บ้านมันอยู่บ้านบ้านเนี่ย
มาสองชั้นปะ
ใช่ใช่
ก็เห็นละ
เฮ้ยมันวิ่งมาซัดเรามันวิ่งมาซัดเรา
เราติดเพจป้าเลย
มีตัวหนึ่งวิ่งมาซัดเรา
เจ็บเจ็บแล้วอีกตัวนึงเจ็บแล้วเห็นปะ
แตกสอง เห็นไหม สกาโคตรโกง
มีบนบ้านอีกบนบ้าน มาเสร็จยังถูกยัง หมดยังอ่ะ
หมดแล้วหมดแล้ว
นายร้านเราไปตัวหนึ่งอ่ะนายรู้ตัวบ้างไหม
ไม่ล้านนะไม่ล้านนะเฮ้ยเมาหลอนเมาหลอน
นายร้านเราไปตัวหนึ่ง
เธอ เมาเราหลอนเธอเลื่อนไม่ได้เลยเนี่ย
ตอนอะไร
มันเลื่อนไม่ได้เนี่ย
เฮ้ยใครเดิน
เธอ เฮ้ยเธอเมาแล้วเลื่อนไม่ได้โอ้เกิน สวย
ใครดอกไม้กับระเบิด <laughs> ชุบไม่ได้
<laughs>
เอ้ยใครบอกว่าจะไม่ชุบนะ
อะไรอะไรไม่เราบอก เราไม่ได้บอกนะเราไม่ได้บอกนะ
ตุสตุสตุสการุเตก
เออเล่นไปเล่นไปเล่นไป
ตุสตุสการุเตกโอเปียเรปุกาโล
เล่นไปเล่นไปเล่นไป เธอเร็วหน่อยเราถ่ายคลิปอยู่นะเนี่ย
ดิงตุสตุสตุสการุเตก
โอ้เธอเดี๋ยวแตก
ตุสตุส ไม่แตกหรอกเรามีปืนหิวมาเดี๋ยวยิงปืนหิวให้อยู่นิ่งๆ
โอ้เกินเกิน เพื่อ
ตุสตุสตุสการุเตก
จะซุปเรา
ตุสตุสตุสการุเตก มีคน ให้เหยียบให้เหยียบ
อ้าว
กับระเบิด
อะไรวะเนี่ย ออกเธอ
อ้าวระเบิดแม่ระเบิด
ตลกแล้วเธอน่ะ
ระเบิดใคร
ระเบิดไอ้ข้างบนเนี่ยไง
นี่ไงมาลงมาแล้ว
กี่ตัวกี่ตัว
ตัวเดียวตัวเดียวอยู่ข้างบนหัวเลย
เอ้า
ลงไปเด็ดติดผิดได้ยังไงกัน
มันตายหรือยัง เธอใจมากเลยนะ
ไอคิว1,000อ่ะเออคิดดูดิ ลงมาปุ๊บจุกจ่ายวิ่งเข้ากับระเบิดอ่ะเออไอคิว1,000
เกินเกินเกิน
เดี๋ยวนะระเบิดกูพร้อมมากเลยอะ
เกินเกิน
มีทุกอย่างมีทุกแนว
เกิน
ตุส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 
ดูดิทุกคนอยากแต่งตัวเหมือนเราอะครับ
ตุส
อยากแต่งตัวเหมือนเราอะครับเฮ้ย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 เจอมาเจอมา
อะไรเหรอ
นั่นไงนั่นไง อู้เยอะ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 เฮ้ยมันรวมกันอะ
ตีรัวหมออุ้ยเกินไปเปล่าฮัลโหลกดแบนได้เลยเนี่ย
เออเกินไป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  เฮ้ยเธอเกินไปวะ
เจ็บอ่ะ
มันเล่นเกินไป
ตีรวมกี่คนอ่ะ
น่าจะ 4-5 ตัวนั่นน่ะ เธอแตกนะเธอโอ้ยเราว่าแล้วไง
ชุบขึ้นมาเร็ว
อะไรนะ อะไรนะอะไรนะ
เร็ว ห้ามเล่นนะชุบ
ซุปตัวไหนเนี่ย มันเล่นเกินไปอ่ะเธอโอ้
<laughs>
โอ้ยิงโคตรคมเลย
อุ๊ย
โปโปโป อู้มีตัวซ้ำโอ้ยตาย แตกแล้วเธอไม่ไหวหรอกเธอไม่ไหวหรอกเธอไม่ไหวหรอกครับ มันรวมกันนะเธอเกินไป โอ้เธอย่อโอ้เกินเอาดูดิดูดิดูดิโดนยิงเอาดูดิดูดิ ดูดิ
ไอ้ยังไม่ยิงคุณโอ้ กดแบนนะกดแบนแบนเลยแบนเลย
แบนพวกเกียนเหรอ
เออเดี๋ยวเออเดี๋ยวแบนผู้หญิงเลยแกไปแบนผู้ชาย
เราแบนผู้หญิง
เอ้าห่วย ไปออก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 